เกาะในประเทศไทยเจริญเกินไปอย่างนั้นเหรอเมื่อเทียบกับภาพในหัวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคิดเอาไว้ในตอนแรก โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นเมื่อความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะมาใช้ชีวิตเรียบง่ายบนเกาะในประเทศไทยนั่นคือเป้าหมายแรกๆเลย จุดประสงค์แรกๆในการเดินทางมาที่เมืองไทย แต่กลับกลายเป็นว่ามาตกใจที่ดันมีทุกอย่างเหมือนกับในเมืองเด๊ะๆเลย โดยเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าภาพแรกที่เขาคิดไว้ในหัวก็คือ พอไปอยู่ที่เกาะที่ประเทศไทย ก็อยากลองสัมผัสการทำอาหารด้วยวัตถุดิบในแบบของท้องถิ่น เต็มที่ก็อาจจะหาซื้อวัตถุดิบในท้องถิ่นมาทำอาหารกินกันง่ายๆบนเกาะอะไรแบบนั้น แต่กลายเป็นว่าร้านอาหารนี่เต็มเกาะเลยนะครับเขาบอกว่าร้านอาหารเยอะจนคุณแทบจะไม่ต้องทำอาหารกันเลยทีเดียว ในเรื่องถัดมานะครับเขาบอกว่าภาพที่คิดไว้ตอนแรกก็คือการเดินทางบนเกาะ ในตอนแรกนะครับก็ประเมินเอาไว้ว่าเต็มที่ก็อาจจะต้องเดินเท้าแหละซึ่งเป็นการเดินทางหลักๆ แต่ไม่ใช่เลยเกาะหลายแห่งในประเทศไทยมีทั้งถนนที่เดินทางได้ทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์ถึงขนาดที่บอกว่าเกาะบางแห่งนะครับที่ยังเป็นธรรมชาติมากๆมีแม้กระทั่งเอารถยนต์ไปได้ คือเดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถยนต์ได้เลยเพราะมีถนนลาดยางขึ้นลงเขาให้ด้วยอีกต่างหากก่อนจะรับชมความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็ขอแนะนำเล็กน้อยนะครับถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาสินค้าอะไรอยู่ก็สามารถลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ต้องการเสื้อยืดก็สามารถดูสินค้าอื่นได้ด้วยนะแต่ที่ผมแนะนำมานะครับก็เป็นเสื้อยืดสีพื้นจากแบรนด์ไทยที่ผมใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับดีไซน์เรียบง่ายลงตัวแบบนี้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ซ้ายมือทางด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็ที่ความคิดเห็นที่เขาเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาก็เล่าไปนะครับว่าในตอนแรกนะภาพในหัวเขาก็อย่างที่บอกนะครับก็คือการทำอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นง่ายๆสบายๆพืชผักผลไม้ที่ภาพในหัวนี่คิดเอาไว้ว่าก็ไปซื้อจากคนท้องถิ่นเอามาทำอาหารสดๆหรือแม้กระทั่งอาหารทะเลสดๆที่เพิ่งจับมาได้ก็เอามาทำแบบง่ายๆนั่นคือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่คาดหวังเอาไว้ของฝรั่งคนนี้ครับเขาก็บอกต่อนะครับว่าพอไปถึงจริงๆนี่ผมแทบจะไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารทะเลเองเลยอาหารทะเลสดๆไม่ต้องไปดูเห็นกับตาไม่ต้องไปหาซื้อกับชาวประมงแต่เราสามารถไปที่ร้านอาหารที่ตกแต่งหรูหราดูดีมีบรรยากาศริมทะเลสวยงามแล้วก็สามารถสั่งอาหารทะเลมาเสิร์ฟได้เลยนั่นทำให้ผมต้องตัดภาพในหัวทิ้งไปด้วยเลยทีเดียวจนผมต้องตั้งคำถามในใจเลยว่านี่มันสะดวกสบายจนจะมีความเป็นเมืองอยู่แล้วร้านอาหารทุกอย่างนะมีความเป็นเมืองหมดเลยแต่สุดท้ายก็สามารถครองใจผมได้เพราะว่าราคาไม่ได้สูงอะไรมากจนเกินไปอันที่จริงการใช้ชีวิตบนเกาะของผมก็คาดหวังเพราะว่าอยากจะใช้ในค่าใช้จ่ายที่ถูกด้วยก็เลยมองในมุมมองของความเรียบง่ายเข้าไว้และนั่นคือภาพจำของประเทศไทยด้วยแต่กลายเป็นว่าระหว่างอยู่บนเกาะเราแทบจะไม่ต้องทำอาหารเองเลยและมันไม่มีภาพแบบนั้นในหัวอีกต่อไปเรื่องถัดมานะครับเขาเล่าไปต่อในเรื่องของความที่มองว่าการไปใช้ชีวิตบนเกาะนะครับแม้แต่ในมุมมองของการไปเที่ยวเองก็จะต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดด้วย ผมเข้าใจว่าเวลาเราเข้าไปที่พักเราอาจจะมีไฟฟ้าใช้อย่างจำกัดอาจจะมีจำกัดช่วงเวลาในการใช้งานไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งการใช้น้ำก็ด้วยความที่เป็นเกาะแหละ การใช้น้ำจืดก็เป็นอะไรที่อาจจะมีต้นทุนที่สูงและอาจจะต้องประหยัดเข้าไว้ แต่ไม่ใช่เลยทุกอย่างที่ว่ามา ทุกอย่างถูกจัดการอย่างเป็นระบบมากๆ ที่พักของเราใช้ไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นยังไม่เหลือเชื่อเท่ากับการใช้น้ำได้อย่างไม่จำกัดด้วย ผมไม่เห็นมีคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย พวกเขาไม่ได้ใช้น้ำอย่างมีข้อจำกัดมากนัก และดูเหมือนว่าจะมีระบบการเติมน้ำให้กับที่พักด้วยอีกต่างหาก ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับที่เข้ามาแสดงความเห็นนะครับบอกว่าที่คุณว่ามานะผมยังไม่ทึ่งเท่ากับการที่ไปที่เกาะพีพีแล้วเจอกับร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงร้านค้าปลีกที่ใหญ่โต ผมคาดไม่ถึงนะเพราะนั่นคือเกาะอยู่กลางทะเลอย่างแท้จริง เอาจริงเกาะพีพีไม่ใช่เกาะที่ใหญ่มากเลยนะในประเทศไทย แต่กลายเป็นว่าร้านสะดวกซื้อมีอยู่ที่แห่งนั้นด้วย และทึ่งได้มากกว่านั้นไปอีกเมื่อร้านฟาสต์ฟู้ดอเมริกันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันอยู่บนเกาะพีพีด้วย คือเรื่องนี้นะทำให้ผมอึ้งมากกว่าที่คุณพูดมาซะอีกนะ ผมเองเข้าใจว่าแมคโดนัลล์จะต้องอยู่ในตัวเมือง แต่ไม่ใช่เลยแมคโดนัลล์มาอยู่บนเกาะด้วย แม้แต่เกาะหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศต้นทางที่เป็นต้นตำรับแท้ๆ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นมีแมคโดนัลล์อยู่บนเกาะเล็กๆขนาดนั้นเลยนะ แต่ประเทศไทยมีคุณคิดดูเอาแล้วกัน คนนี้นะครับถึงกับเปรียบเทียบกับประเทศต้นตำรับของแบรนด์ดังกล่าวเลยนะครับว่า คือถ้าเป็นเกาะขนาดพอๆกับเกาะพีพีเนี่ยไม่ได้มีแม้กระทั่งร้านแฮมเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดชื่อดังมาตั้งสาขาอยู่นะครับ แต่ประเทศไทยมี ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าผมไปที่เกาะพะงันก็มีร้านแมคโดนัลล์อย่างที่คุณพูดถึงด้วยเช่นกัน เหมือนกับว่าพวกเขาสร้างสิ่งนี้มาเพื่อบริการกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เอาจริงไม่ได้ต่างจากการเป็นตัวเมืองเลยนะ แต่แค่ยกมาตั้งอยู่ในเกาะเท่านั้น ที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือเจอร้านพิซซ่าที่เป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่หลายๆเกาะในประเทศไทยด้วยเช่นกัน ผมเห็นด้วยนะอย่าว่าแต่เกาะในสหรัฐอเมริกาเลย เอาหลายๆพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลเมืองในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้มีร้านฟาสต์ฟู้ดแบบนี้ ขยายสาขาออกไปไกลขนาดนั้นนะ แต่นี่เล่นมาอยู่บนเกาะเลยเป็นอะไรที่เหลือเชื่อด้วยเช่นกัน ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเป็นเมืองอย่างที่คุณว่ามาจริงๆแหละ ผมค่อนข้างจะทึ่งที่เกาะบางแห่งมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนั่นน่าจะถือว่าเรียกเป็นเกาะที่พัฒนาของประเทศไทยนะ อย่างไรก็ตามเกาะที่ขนาดเล็กลงมาก็อาจจะมีคลินิก ซึ่งในตอนแรกผมมีความกังวลว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาระหว่างอยู่บนเกาะเนี่ยจะทำยังไงดี สุดท้ายไปพบว่าในเกาะสมุยนั้นมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่อยู่ในนั้นด้วย และแถมยังมีทางเลือกด้วยนะไม่ได้มีข้อจำกัดให้เลือกเพียงไม่กี่ทาง ขณะที่ความเห็นอีกคนครับบอกว่าสำหรับเกาะสมุยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนั่นคือเกาะที่พัฒนามากๆของไทยแต่ผมคิดว่าหลายๆคนจะไปทึ่งกับเกาะเล็กๆน้อยๆที่แยกย่อยออกไป ซึ่งคาดไม่ถึงเลยว่าจะมีความสะดวกสบายแบบนั้น แต่ที่แน่ๆก็คือผมคิดว่าร้านสะดวกซื้อของไทยไม่ได้กระจายออกไปแค่ทั่วประเทศอย่างเดียว แต่กระจายไปทั่วหลายๆเกาะด้วยเช่นกัน ผมเจอได้ที่เกาะพีพีแล้วก็เกาะพะงันด้วย โดยจากนั้นนะครับมีหลายๆความเห็นของนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับก็เข้ามาบอกว่านั่นเป็นเรื่องตลกร้ายมากๆเลยนะ คือผมก็เคยคิดคล้ายๆกับคุณด้วยเช่นกันว่า ไปใช้ชีวิตบนเกาะของประเทศไทยความสะดวกสบายที่ทำใจเอาไว้แล้ว แต่พอไปถึงจริงๆนี่กลายเป็นว่าผมนั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจอยู่เลย และผมก็สามารถถ่ายหน้าฟีด อัพรูปลงโซเชียลมีเดียได้อย่างสบายใจ การบริการอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ถือว่ามีความเร็วสูง ซึ่งจะว่าไปตามตรงเวลาเราไปหลายๆเกาะจากอีกหลากหลายประเทศ เราจะต้องเผื่อเอาไว้ในเรื่องของบริการอินเทอร์เน็ตที่อาจจะเข้าไม่ถึง อย่างน้อยๆก็ในฟิลิปปินส์ในหลายๆเกาะทำให้เราไม่สามารถที่จะออนไลน์ได้ตลอดเวลา แต่ในประเทศไทยแทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องวางแผนอะไรเกี่ยวกับการที่จะใช้อินเทอร์เน็ตเลย เพราะว่าไปที่เกาะแห่งไหนก็เหมือนจะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปหมด ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าคุณดูจากหลายๆเกาะต่อให้เป็นเกาะเล็กๆก็ตามนะในประเทศไทย ถ้าเป็นในย่านที่มีสถานบันเทิงมีร้านอาหารอยู่มากมายเต็มไปหมดเนี่ยคุณจะพบว่าในช่วงเวลายามค่ำคืนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากความเป็นตัวเมืองเลยนะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่เท่าก็เท่านั้น สิ่งที่มีอยู่ในนั้นน่ะมีทุกอย่างคล้ายๆกับในเมืองเลย นั่นก็เลยทำให้คุณไม่รู้สึกว่าขาดสิ่งใดสำหรับผมเห็นด้วยในแง่ของความเจริญที่มีมากจนเกินไป จนบางทีเกาะที่เป็นธรรมชาติมันก็มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไปเนี่ยนะ ผมพบว่าเกาะที่มีความเป็นธรรมชาติสูง แต่ถ้าว่าบนเกาะนั้นก็พบที่พักที่มีโรงแรมหรูระดับห้าดาวอยู่ด้วย รีสอร์ทหรูที่อยู่ใกล้กับริมชายหาดโอเค แบบนี้คงไม่ใช่ที่พักบนเกาะที่พักกันในกระท่อมแล้วก็ออกมาเดินเล่นสบายใจแบบเรียบง่าย ไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าใครคาดหวังประสบการณ์แบบนั้นอยู่ คุณสามารถไปอีกหลายประเทศในภูมิภาคแห่งนี้นะ โดยเฉพาะในฟิลิปปินส์มีหลากหลายเกาะเลยที่เป็นได้แบบนั้นให้กับคุณ แต่อย่างไรก็ตามเกาะส่วนใหญ่ในประเทศไทยโดยเฉพาะเกาะที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยม ส่วนมากนะที่พักนั้นอยู่มากมายเต็มไปหมดแล้วโรงแรมหรูๆนะเรียกว่าแทบจะครอบคลุมทุกความต้องการชนิดที่ว่าแทบไม่มีมุมไหนปล่อยให้คุณได้ลำบากเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินมีทางเลือกร้านอาหารที่เยอะมากๆ ภาพของการที่คุณจะต้องไปตั้งกองไฟแล้วก็ย่างปลาที่เพิ่งจับมาได้อะไรแบบนั้นมันไม่มีแบบนั้นหรอกนะการมาเที่ยวในเกาะของประเทศไทย แต่เอาจริงๆผมก็คิดว่าสิ่งนี้แหละคือทำให้ประเทศไทยสามารถครองใจผู้คนเอาไว้ได้ โดยพื้นฐานแล้วผู้คนอยากต้องการที่จะท่องเที่ยว อยากผจญภัยอยู่บ้าง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องการความสะดวกสบายอยู่ไม่น้อยเลย นั่นก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ถึงหลงรักประเทศไทยในที่สุดนั่นเอง เอาจริงๆบนโลกใบนี้มีเกาะมากมายนะที่เป็นภาพของเกาะที่คุณเห็นแล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนั้น อย่างในอินโดนีเซียก็ด้วยเช่นกันมีหลายเกาะเลยที่เป็นแบบนั้น แต่ในประเทศไทยอาจจะเป็นตรงกันข้ามกัน ขณะที่ต่างชาติอีกคนครับเข้ามาบอกว่าผมเห็นจากบางเกาะมีการจัด full moon party แล้วก็มีคนเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นที่เกาะพะงันผมคิดว่าแค่เห็นสิ่งนั้น ก็รู้สึกได้เลยว่านั่นคือเป็นการพัฒนาไนท์คลับได้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่บนเกาะอีกที ผมคิดว่านั่นไม่น่าจะเป็นความเรียบง่ายเลยนะ แต่เป็นความสนุกสนาน และมีความเป็นเมืองที่ยกไปตั้งอยู่บนเกาะซะมากกว่า ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่า แต่นั่นก็ไม่ใช่ความวุ่นวายในแบบของตัวเมืองนะ แม้ว่าจะมีความสะดวกสบายแบบตัวเมืองก็จริง ต่อให้คุณต้องการใช้ชีวิตเรียบง่าย ความสะดวกสบายที่มีให้ไม่ได้หมายความว่าจะวุ่นวายเหมือนในตัวเมือง เกาะหลายแห่งอย่างน้อยๆก็ทำให้คุณยังสามารถที่จะเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าความสะดวกสบายอาจจะมากเกินกว่าที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้ก็เท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องดีซะมากกว่า หลายๆอย่างที่คาดไม่ถึงนั้น ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่ถูกแถมเพิ่มขึ้นมา แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังได้พักผ่อนในธรรมชาติอยู่ เรายังคงได้ใช้ชีวิตบนเกาะเหมือนเดิม ที่ถึงแม้มันไม่ได้ถึงขั้นที่เราจะต้องพึ่งพาตนเองในระดับที่สูง แบบที่เป็นภาพจำของหลายๆเกาะจากที่เห็นมาหลายๆที่ทั่วโลก ยิ่งถ้าเป็นเกาะใหญ่ๆและมีคนอยู่เยอะๆหน่อยนะ คุณจะเห็นได้เลยว่าแทบจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่แล้ว เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะได้เลยทั้งถนนหนทางตึกรามบ้านช่องก็มีความเป็นเมือง และด้วยความเป็นที่นิยมทางด้านการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล การพัฒนาที่มีอยู่บนเกาะอาจจะมากกว่าหลายพื้นที่ชนบทที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ของประเทศไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ประสบการณ์ที่แตกต่าง อันที่จริงคุณเจอแบบนี้ได้ที่แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในอินโดนีเซียด้วยเช่นกันนะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าประเด็นก็คือเราติดภาพจำเกี่ยวกับประเทศไทยมาอีกแบบ มันก็เลยทำให้พอไปเห็นของจริงมันก็เลยมีความตกใจอยู่เล็กน้อยหรือบางคนก็อาจจะมากเกินไปเลยตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าร้านสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของประเทศไทยจะมีความรุ่งเรือง น่าจะแทบมากที่สุดประเทศหนึ่งที่อยู่ในแถบนี้ จนผมมาเห็นกับตาเมื่อมาที่เกาะที่อยู่ไกลมากๆ ผมนั่งเรือมากว่า สอง ชั่วโมง นั่งเรือขนาดใหญ่มากว่า สอง ชั่วโมง เพื่อข้ามมาที่เกาะที่อยู่กลางทะเล แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในตัวเมืองก็มาถึงตัวเกาะด้วย เช่นกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ครบตามความต้องการจริงๆ สินค้าทุกอย่างสามารถหาได้แม้ว่าจะอยู่บนเกาะก็ตาม โดยมีคนเข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าจุดนี้แหละคือสิ่งที่สร้างจุดเปลี่ยนให้กับการที่เป็นเกาะกลางทะเลที่อยู่ห่างไกลของประเทศไทย ความสะดวกสบายมีได้ทุกสินค้าสามารถหาได้ ก็เพราะว่าประกอบไปด้วยร้านสะดวกซื้อและกิจการต่างๆที่ให้บริการอย่างครบครัน นั่นก็เลยทำให้ประเทศไทยไม่ได้ขาดอะไรต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตาม โดยมีความเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับ ก็พูดไปเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์นะครับ เขาก็บอกนะครับว่า อีกอย่างที่สำคัญก็คือการเดินทางเข้าเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ที่รวดเร็วมากกว่า คือในประเทศไทยบางเกาะนะมีเรือเร็วที่เราสามารถใช้บริการแล้วก็เดินทางกลับสู่แผ่นดินใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ตรงกันข้ามตอนที่ผมไปฟิลิปปินส์นะ การจะหาเรือบางทียังหาไม่ได้เลย และล่าช้ามากๆในการจะเดินทางกลับไปกลับมาหรือข้ามไปที่อีกเกาะหนึ่ง แต่ในประเทศไทยเราสามารถหาเรือเร็วที่เดินทางเชื่อมโยงกับแผ่นดินใหญ่ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่บ่อยครั้ง ตรงกันข้ามการที่มาอยู่เกาะกลางทะเลมันจะต้องเผื่อเวลาแต่ประเทศไทย ในเกาะบางแห่งที่แม้แต่เป็นเกาะที่เล็กมากๆก็ยังมีสายการบินที่สามารถเดินทางไปได้ด้วย โดยก็มีคนเข้ามาถามนะครับ ก็บอกว่ามีเกาะแห่งใดบ้างในไทยที่มีสายการบินแต่เท่าที่ผมจำได้นะ เที่ยวบินส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยๆมีแค่ภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยเท่านั้น ผมเห็นแค่สองเกาะนี้เพราะผมเดินทางด้วยสายการบินมาแล้วทั้งสองเกาะ แต่อย่างไรก็ตามเกาะอื่นๆส่วนใหญ่ยังต้องเดินทางด้วยการเดินทางทางเรืออยู่ดีนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่าแต่สำหรับผมในเกาะสมุยถือว่าเป็นเกาะเล็กๆเลยนะ ผมไม่คิดว่าเกาะสมุยจะเป็นเกาะที่ใหญ่โตอะไรมากมาย คือเกาะขนาดใหญ่คุณต้องมาเทียบกับทางฝั่งอินโดนีเซียดู มีเกาะหลายแห่งเลยที่ใหญ่โตกว่าเกาะสมุยมากๆแต่ก็ยังเรียกว่าเกาะเหมือนกันสำหรับผมมองว่าเกาะสมุยคือเกาะเล็กๆที่มีความสะดวกสบาย และเหมือนความเป็นเมืองทุกๆอย่าง สามารถบินไปลงที่เกาะได้ และมีถนนหนทางที่เป็นเหมือนในเมืองทุกๆอย่างด้วย สามารถใช้รถยนต์ที่นั่นได้ด้วย และนอกจากนั้นที่น่าทึ่งก็คือ มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่อยู่ในเกาะด้วย เรื่องนี้นะครับเป็นที่ถกเถียงกันต่อนะครับว่าบางคนเขามองนะครับว่าเกาะสมุยเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเกาะเล็กๆนะ อย่างคนที่มองต่างนะครับก็บอกว่าเกาะสมุยนี่ถือว่าเป็นเกาะขนาดใหญ่ของประเทศไทยได้เลย นั่นก็เลยถึงทำให้มีการพัฒนาแบบนั้นได้ และแถมยังเป็นอำเภอด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นอำเภอเกาะสมุยก็มีความเจริญไม่ได้ต่างจากความเป็นเมืองอยู่แล้ว มันก็ใช่สิถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับอินโดนีเซียที่มีเกาะเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนและเกาะหลายๆแห่งก็แทบจะไม่ได้ตั้งชื่อเลยซะด้วยซ้ำแน่นอนว่าเกาะที่ใหญ่โตของอินโดนีเซียก็จะมีสเกลที่ใหญ่มากกว่านั้นมากๆ และเกาะสมุยก็จะดูเป็นเกาะเล็กๆไปเลย แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูบริบทในความเป็นเกาะในประเทศไทย เกาะสมุยสำหรับผมถือว่าไม่ใช่เกาะขนาดเล็กนะ นั่นคือเกาะที่ใหญ่พอที่จะเป็นเมืองได้อยู่แล้ว โดยก็มีความเห็นเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็พูดถึงเกาะสมุยต่อนะครับ ก็บอกว่า เกาะสมุยถึงขั้นมีโรงพยาบาลหลายแห่งที่เป็นมาตรฐานที่สูงกว่าในประเทศบ้านเกิดของผม คือถ้าเป็นถึงขั้นนั้นนะมีโรงพยาบาลถึงระดับนั้นเลย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เกาะเล็กๆแล้วแหละควรจะเรียกว่าเป็นเกาะที่มีการพัฒนาในระดับที่ดีเลยทีเดียว เพราะเรียกได้ว่าสามารถใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ทั้งเกาะแห่งนั้นได้ คือมีทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานได้หลายแห่ง โดยก็มีคนเข้ามาชมนะครับ บางคนก็บอกว่าเขาเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบางแห่งในเกาะสมุยมาแล้วนะครับ เขาบอกว่ามาตรฐานค่อนข้างจะใกล้เคียงกับโรงพยาบาลในเมืองเลยทีเดียว หรืออาจจะดีกว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในหลายๆประเทศเลยด้วยซ้ำในด้านของการบริการนะนะ โอ้โห ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโดยพื้นฐานแล้วต่างชาติไปที่เกาะสมุยเนี่ยส่วนมากจะไปโรงพยาบาลเอกชนกันนะครับ และที่เขาพูดถึงกันอยู่เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะเกาะสมุย ส่งท้ายก็ด้วยเกาะสุดท้ายที่มีการพูดถึงกันนะครับก็คือเกาะภูเก็ตของประเทศไทย โดยฝรั่งคนนี้นะครับก็บอกว่า เกาะภูเก็ตเนี่ยเรียกว่าเป็นความเป็นเมืองได้อย่างเต็มตัวเลย ไม่ว่าจะไปส่วนไหนของเกาะก็มีความเป็นเมืองมีชุมชนมีอะไรที่เชื่อมต่อถึงกันหมด อย่างในย่านป่าตองที่มีไนท์คลับ แล้วก็มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนมากมาย ผมคิดว่าที่นั่นนะน่าจะมีความคึกคักมากกว่าหลายๆเมืองใหญ่ในหลายๆประเทศจากทั่วโลกซะอีกนะ ในเรื่องของความคึกคักและจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินไปเดินมาเนี่ย บ่อยครั้งทำให้ผมคิดว่าที่นั่นไม่น่าจะเป็นเกาะแล้ว ความเป็นเกาะแค่เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์เท่านั้น แต่ความเป็นเมืองที่อยู่บนเกาะนั้นยังไงก็เรียกว่าเมือง และในด้านของการพัฒนานั้นดูแทบจะไม่เป็นเกาะเอาซะเลย โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าเอาจริงภูเก็ตของประเทศไทยถ้าขยับเข้ามาใกล้แผ่นดินใหญ่มากกว่านี้อีกหน่อยก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นเกาะอะไรแล้วนั่นคือเมืองที่พัฒนา และถ้าหากเฉพาะเจาะจงไปถึงตัวเกาะจะพบว่าในเกาะเองก็จะมีเมืองแต่ละโซนที่แยกย่อยออกไป แต่ละเมืองนั้นก็ถือว่ามีการพัฒนาที่มากกว่าความเป็นเกาะทั่วๆไปอยู่แล้ว ไอ้ภาพที่คิดไว้ว่าจะไปลงเรือจับปลาแล้วก็มาก่อกองไฟริมชายหาดทำอาหารกินกันแบบนั้นไม่มีหรอกนะ ภาพแบบนั้นคงไม่ใช่การมาเที่ยวประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าไอ้ภาพที่คุณว่ามานั้นน่าจะเป็นอดีตไปแล้ว หรือไม่ก็เป็นเพียงภาพในมุมมองของการโปรโมทเฉยๆหรือไม่ ก็เลยทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าการไปเที่ยวเกาะในเขตร้อนหรือไปที่เกาะที่ประเทศไทย ก็คงจะได้ประสบการณ์ในลักษณะนั้นด้วยเช่นกัน แต่ความเป็นจริง มันหรูหรากว่าที่คุณคิดเอาไว้มากเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ผมยังมีอีกเรื่องจะมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปนะครับ ที่ฝรั่งพูดถึงชีวิตยามค่ำคืนในประเทศไทยที่คาดหวังเอาไว้เป็นแบบไหน และที่เจอของจริงเป็นแบบไหน ซึ่งมีต่อในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อนะครับ สวัสดีครับ